เฮ้ยหวัดดี
โอ้โห
อืม
โอ้
พี่โหน่ง
โอ้โห มีแต่ของสวยๆ
แก้วนั่งคนจี
โอ้แก้วจะมาเบียดทำไมแล้วอึดอัดนะเนี่ย
พี่โหน่งกินเก่งเงี้ยเลยอ้วนอึดอัดไง
ไม่ได้อึดอัดเพราะอ้วนอึดอัดเพราะแก้วจะมานั่งเบียดพี่นี่แหละไปนั่งนู่น โอ้สวยสวยสวยโอ้โหนี่
เอ้ นี่ บินเพื่อนลูก
ครับพ่อเพื่อน
ทำไมขนเยอะจัง
ไม่เห็นเยอะเลยนี่ครับ
ไม่ใช่ขนแขนทำไมขนของมาเยอะจัง
อ๋อ พอดีคือผมรู้จักรุ่นพี่ที่มูลนิธิสายใจไทยนะครับเขาให้ผมมาถ่ายงานโปสเตอร์สินค้าเขา
อ๋อนี่สินค้าของมูลนิธิสายไทยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้สวยๆก็เลยอ่ะ คงจะแพงน่าดูสิ
โอ้พี่เท่งไม่แพงอย่างที่คิด
อ้าว
นี่ลายเสือเห็นป่ะเห็นป่ะนี่พอแก้วใส่ปุ๊บ
ก็สวยนะ
ดูสวยป่ะดูเซ็กซี่เลยป่ะ และเซอร์ไพรส์ไปยิ่งกว่านั้นนะที่แก้วรู้มานะเนี่ยลายผ้าพันคอเนี่ยเป็นฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพ
โอ้
ท่านทำเองนะ
ทีแรกคิดว่าแพงจนน้ำออกหู
อะไรอ่ะ
หูฉี่
เฮ้ยสวยสวยสวย
เนี่ย
พี่น้องครับ
ได้
ได้
แหม เดี๋ยว
โอ้สวยจริงๆด้วย
โอ้โห นี่เห็นใบนี้ นึกถึงคุณฟ้าเลยเนี่ย
ใบนี้มีแค่ใบเดียวในโลกเลยนะครับพ่อเพื่อน
เหรอ โอ้ ว่าแต่ว่า ไม่แพงใช่ไหม
โอ้ไม่แพงเลยครับ
เหรอ
โอ้นี่
เดี๋ยว
จะซื้อของให้ผู้หญิงมันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ
เฮ้ย
เอา
บอกใครอะ
บอกบีนให้บอกพี่เท่งอ่ะ
แหมอันนี้กระทบชิ่ง รู้จักคำว่าพอเพียงไหม
อยู่อย่างประหยัด
เรามีน้อยใช้น้อยรู้เปล่า ไอ้สิ่งดีๆสอนไม่เคยจำน่ะไอ้สิ่งที่ เลวๆอย่างเงี้ยไม่รู้จำใครมา คบกันแต่ว่านิสัยจะแตกต่างกัน
ต่างกันอย่างกับแกะ
ดูดีไหม
ดูดีดูดี โอ้สวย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 
มาเรื่อยๆเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนแล้วก็
วางก่อน
กินคุกกี้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้โห แก้วสวยจริงๆ
พี่โหน่งก็ ดูดิอยู่มาชมแก้วสวยอายเขา
ไม่โอ้โหมีผีส่งผีเสื้อด้วยแก้วสวยมาก
นี่แก้วนี่เหรอ
ไม่ใช่นี่แก้วนี้สวยโอ้โห เอ๊ะนี่เขาทำยังไงเนี่ยฮะ
เขาเรียกอะไรพ่นทราย handmade
อ๋อ handmade
ใช้มือทำไง
อ๋อนี่
นี่ดูเสื้อสวยป่ะ
สวยมาก
นี่แก้วเพิ่งไปซื้อมาว่าอาทิตย์ก่อน เขาอะไรนะเขาขายอยู่ที่นู่นไง
ที่ไหน
อะไรนะ ที่แถวพาหุรัดน่ะ
เยาวรัต
เดี๋ยวสยาม
นั่นแหละพี่เท่ง
รู้จักนีโอสยามด้วย
โอ้ยไอ้เกี้ยงบอก
เขามีสาขาเขาอยู่ที่นั่น
โอ้ยอย่างนี้เขาพ่นทรายเนี่ย
พ่นทรายพ่นทราย
พ่นทราย และนี่ นี่
น้ำหกไปแล้ว
เราต้องดูโอ้สวย
คุกกี้จ้ะ
โอ้
จานสวยไหม จานก็เป็นลายดอกไม้ดอกกุหลาบน่ารักดอกไม้เลย
ไหนเล่า
ยังไม่เห็นลายเลยอ่ะ
ดอกกุหลาบเหมาะสำหรับคนที่มีความรักเลยอ่ะ
คุกกี้บังเนี่ย
ลายสวยไหม
อืม
นี่ก็ของมูลนิธิสายใจไทยเหมือนกัน
อันนี้ดูลายหรือว่า เก็บกินกลับบ้านนะครับ
จะดูลายดูลาย
สวยไหมพี่เท่งดูดิ
เห็นไหม
ตั้งโชว์ก็สวยไหม
นี่เยอะแยะไปหมดเลย
ดูใบนี้ได้ไหมครับ
เออ
นี่ทำกับมือเลยเนี่ย
เหมือนกันไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
ขอดูลายขอดูลายหน่อย
เหมือนจ้ะลายจ้ะ
เข้าใจทำนะ
อันนี้ผ้าพันคอนี่
ยาวมาจากไหน
เห็นไหมน่ารักไหม
มีจานใหญ่กว่านี้ไหม
มีจานใหญ่กว่านี้ถ้าพี่โหน่งอยากได้นะก็
อยากดูลายวันนี้อยากดูลาย หาดูยาก
นี่
สวยสวยสวย
หาซื้อได้ที่ไหนนะ
ที่มูลนิธิสายใจไทยจ้ะไปที่ลีโอสยามก็ได้นี่สวยป่ะเสือดำโชค
สวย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 
โทรศัพท์
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เจ้า
จ้ะ
ลูกค้าเรียก
อ๋อ
เฮ้ย
ทำเป็นปลาแทะแหนไม่ได้เป็นแทะแหนเลย แก้ว
จ๋า
เดี๋ยวคนรู้
อะไรจ๊ะ
เอ๊แก้ว รักพี่โหน่งปะเนี่ย
เหมือนจะขอตังค์เมียเลย
เมียนี่อยู่ในใจเสมอนะ
ไม่อยากได้อะไรอะจ๊ะ
มันเราไม่อยากได้อะไรแล้วนะอยากให้ เมียสบายก็พอแล้วแต่ทีนี้ที่อยากได้คืออยากให้แก้วออกเงินค่ากระเป๋าพี่เท่งเขาหน่อย
เฮ้ยโอ้โห
เขาก็เลี้ยงพี่มาตั้งแต่เด็ก
ๆไอ้เงินเรากินกันเป็นหมื่นเป็นแสน
โอ้หมดมากกว่านี้
นี่เรื่องเล็กน้อย
โอ้ย
พี่เท่งไม่เอาเหรอจ๊ะ
แหมก็แล้วแต่
ซื้อให้พี่เท่งหน่อย
ทำไมจะไม่ได้ล่ะพี่เท่งก็เหมือนพ่อพี่โหน่งใบสองใบแก้วซื้อให้ได้
โอ้ขอบใจขอบใจ
เรียบร้อย ถ้าเมียรับปากแล้วสบาย
เดี๋ยวคิดตังค์ก่อนเดี๋ยวคิดตังค์ก่อน
ไป
เดี๋ยวของที่สั่งรอแป๊บนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า กระเป๋าไปไหนหมดอะ โห พี่เท่ง